ขา หนูแอบชอบเพื่อน
ชอบใครอ่ะ
เรียน
หล่อเหรอ แม่เคยเห็นปะ
ไม่เคยไม่ว่าใช่ไหม
ว่าทำไมอ่ะความรักเป็นสิ่งสวยงามแค่อยู่ในร่องในรอยในกรอบ
Okay.
ต้องตั้งใจเรียน
ขา หนูแอบชอบเพื่อน
ชอบใครอ่ะ
เรียน
หล่อเหรอ แม่เคยเห็นปะ
ไม่เคย
แล้วเขาทำไง
เขาอยู่รถตู้
หรอแล้วเขาทำไงเขารู้ว่าหนูแอบชอบแล้วเขาทำไง
เธอก็ทำตัวเป็นปกตินะ
หรอแล้วหนูรู้สึกยังไงพอเขารู้แล้ว
อาย
อายนิดหน่อยเหรอพี่เต้ไปเก็บของ
อายนิดหน่อย
ไปเก็บของข้างนอก
อายนิดหน่อยแต่หนูไม่ได้เหมือนเป็นแฟนเลยนะ
เหรอแล้วหล่อปะ หล่อปะ แม่อยากเห็นจัง คนไหนแม่จะได้เห็น
แต่เขาอยู่รถตู้อะค่ะ
เรียนเก่งปะ
เก่งคณิต
จริงเหรอเฮ้ยเขาเก่งคณิตด้วยหนูให้เขาสอนสิ ชื่ออะไรนะ
เพลง
เคนข้อนี้เราไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออหาเรื่องคุยกับเขาได้
มีไม่ว่าใช่ไหม
ว่าทำไมอ่ะความรักเป็นสิ่งสวยงามแค่อยู่ในร่องในรอยในกรอบ ต้องตั้งใจเรียน หนูก็เข้าไปถามเขาคุยเรื่องเรียนคุยเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยแม่จะว่าทำไมอ่ะ
Okay.
เออตอนเด็กๆแม่ยังเคยมี first love เลย เออ
คือฟ้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คุณฟ้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่
ตอนเด็กๆตอนแม่อยู่ป.3 โอ้ยเท่าหนูนี่แหละเออมีแม่ก็แอบชอบผู้ชายคนหนึ่งชื่อไอ้เปรม
เกมเหรอ
เออชื่อไอ้เปรม แล้วมันก็ไม่หล่อหรอกแต่ว่าแม่ก็แอบชอบมันมันก็ชอบแม่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นผู้ชาย
แต่
bad bad boy
ส่งยังแม่เขาก็แอบชอบหนูอยู่แล้วนะ
จริงเหรอเออแต่ต้องตั้งใจเรียนห้ามเกเร
นี่